สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมารีวิวโรงแรมที่เชียงใหม่นะคะ ชื่อโรงแรม Victoria Nimman Hotel อยู่ที่นิมมานซอย สิบเจ็ด ค่ะ โรงแรมนี้มี สอง อาคารนะคะ เราเข้าพักที่อาคาร สอง ซึ่งเป็นตึกที่เพิ่งสร้างใหม่ค่ะ เข้าไปดูด้านในห้องกันค่ะ เป็นห้องเตียงคู่นะคะ เราได้มาในราคาโปรโมชั่นคืนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมอาหารเช้าค่ะ ทางโรงแรมมีแชมพูมีสบู่ให้นะคะ แต่ว่าเป็นสบู่ก้อนแล้วก็ให้มาแค่อันเดียว แต่ว่าก็สามารถไปหาซื้อได้นะคะ ข้างๆโรงแรมก็จะมีเซเว่นอยู่ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องความสะอาดกับคุณภาพในการนอนก็คือใช้ได้ค่ะ โรงแรมนี้มีที่จอดรถเยอะนะคะ ก็น่าจะสะดวกสำหรับเพื่อนๆที่ขับรถมาหรือว่าเช่ารถขับค่ะ มาดูบรรยากาศในห้องอาหารเช้ากันบ้าง คุณภาพอาหารก็กลางๆนะคะ แต่ว่าเห็นมีพนักงานคอยเติมอาหารตลอดค่ะ บรรยากาศบริเวณรีเซพชันค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาโรงแรมหรือที่พักที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ขอบพระคุณที่รับชมกันมาจนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ